กินอิ่มช่วงเช้าก็มากระโดด เล่นสนุกสนุกนะคะช่วงนี้ โอ๊ย สองมัน ไว้ร้องแล้ว โอ๊ย ไอ้ จะบอกอะไร โอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแมวกัดจะบอกอะไรเนี่ยแมวกัดจะบอกอะไรโอ๊ยเจ็บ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  มันจะบอกอะไรลูกจะเป็นอะไรลูก มันจะเอาให้เอาเสื้ออ๋อ เขารำคาญมาแม่ออกให้มา อายุแขนขึ้น อายุแขนขึ้นแม่ออกให้ โอ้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  มาออกแล้วเจ็บกัดเจ็บซะด้วย อ่ะกัดเจ็บซะด้วยอ่ะ อ่ะกัดเจ็บซะด้วย ถอดให้แล้วไง บางทีก็หมั่นไส้ เข้าใจไม่ถูก คิดว่าเขารำคาญก็ถอดเสื้อให้ หมั่นไส้ ถอดให้ยังจะมางับมืออีก อันนี้ไงถอดแล้ว ถอดแล้วก็หวงอ่ะตกลงจะให้ถอดหรือว่า ถอดให้แล้วก็จะเก็บไว้เหรอ หมั่นไส้จังเลยอ่ะ เอาใจตัวเอง ให้อยู่อย่างนั้นล่ะ ร้องก็ร้องไป ให้หลับไปเลยไม่งั้นนะโอ้โหพอเราหยิบโทรศัพท์จะทำคลิป ทำอะไรซะหน่อย งับนิ้ว งับนิ้วไม่พอสะบัดออกเอ้ามางับขา แล้วงับแรงขึ้นเรื่อยๆดื้อ บางทีตกใจผลักอย่างแรงเหมือนกันนะเพราะว่า เราก็เอ๊ะทำเขาเจ็บ นี่รู้วิธีเลยนะคะ ฝึกนิสัยนะคะจับขัง จับขังเลย โดนดุ นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องออกมาเลยโดนขัง หมดอิสรภาพ ไม่งั้นเราวิ่งนู่นทะลุนู่นหน้าบ้านหลังบ้าน พอ เหนื่อยก็มานั่งกับเราก็ มานั่งแงบมือแงบมือ โดนดุหลับไปแล้วนะคะ อ่ะ พอพูดก็เงยหน้ามามองหลับไปเลย หลับไป ต้องอย่างนี้วันหลังก็จะทำแบบนี้แหละคือชอบงับชอบกัดโดนขัง จะไม่ได้วิ่งเล่นอิสระวิ่งไปวิ่งมาจาก ครัวไปทะลุหน้าบ้านละอย่างเงี้ยตรงเนี้ยจะไม่ได้วิ่งเล่นละเนี่ยเกลื่อนหมดเลย นอนไปเลยจะได้เก็บบ้าน ต้องฝึกเลย ตามใจไม่ได้แล้วนะคะปกตินี่คือเล่นเล่นเล่นกับเราแล้วก็มานอนอยู่ข้างๆนอนอยู่บนเตียง จะไม่ได้โดนขังแบบนี้ ให้เขาเล่นจนเหนื่อยแล้วเขาก็จะนอนนะคะเราก็เก็บบ้าน